ใหญ่นี่จริงๆเลยพูดว่ามีธุระก็รีบไปทันที น้องสีจู่ๆข้าก็นึกขึ้นได้ว่ามีธุระต้องรีบไปทำ เดี๋ยวเจ้าเดินเล่นรอบๆสำนักคนเดียวไปก่อนนะ มาวันแรกก็ไม่รู้จักสถานที่แถมยังไม่มีเพื่อนอีก อ่าถึงจะพูดว่าไม่มีเพื่อนแต่ก็ไม่ถูกนะเสียงเทียนเดี๋ยวข้าจะกลับหอพักแล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วเจ้ามีอะไรก็บอกข้าได้ ไม่รู้ว่าหอพักจะสนุกหรือเปล่านะ การแข่งขันศิษย์ใหม่มันค่อนข้างน่าเบื่อข้าไม่สนใจมันเลยสักนิดงั้นยกเลิกมันดีกว่า งั้นเดินไปรอบๆสำนักเพื่อดูสถานที่ดีกว่า ศิษย์พี่ ศิษย์น้อง ชีวิตก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่สำนักก็มีพวกศิษย์พี่ศิษย์น้องมาซ่อนตัวในป่าเพื่อจูจีกันไม่ว่าจะอยู่ที่โลกไหนก็มีแบบนี้ทุกที่กันหมดตัวน่าสงสัยเหมือนพวกโจร ข้าได้ตรวจสอบมาแล้วอีกไม่นานนางจะผ่านมาทางนี้เร็วๆนี้ เจ้าดักรอนางอยู่ตรงนี้พอนางมาเจ้าแซงทำตัวเป็นอันธพาลไปลวนลามนางส่วนข้าจะปรากฏออกมาอย่างวีรบุรุษเพื่อช่วยเหลือนางเอง ลูกพี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพวกเราแสดงให้เนียนเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรถ้าสามารถช่วยเหลือลูกพี่ใหญ่ได้พวกข้าพร้อมบุกน้ำลุยไฟเสมอ นางคือเทพธิดาตัวน้อยของข้าพวกเจ้าต้องอ่อนโยนกับนางให้มากเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ช่างเป็นวิธีที่งี่เง่าเหลือเกิน พวกเราเริ่มได้ ข้าจะปล่อยให้พวกนี้ไปหลอกผู้หญิงไม่ได้ข้าคงต้องทำอะไรสักอย่าง ผู้หญิงคนนั้นช่างงดงามเหลือเกิน นางเป็นศิษย์ใหม่ที่เป็นที่นิยมมากในตอนนี้ใช่ไหม แม่นางคนสวยสนใจไปต่อกับพวกพี่ไหมจ๊ะ อยู่คนเดียวไม่เหงางั้นหรือ พวกพวกเจ้าคิดจะทำอะไรอย่าเข้ามานะ สาวเจ้าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพวกพี่จะเบาๆมือให้ เอ๋ นี่มันอะไรกันเนี่ยแม่นางไม่ใช่หมูหมูที่ให้พวกเราหลอกง่ายๆงั้นเหรอ คำพูดตะกี้ของนางเหมือนกลัวแต่การกระทำของนางมันโหดเกินไปแล้ว เฮ้ข้าไม่ค่อยชอบการต่อสู้หรอกนะ แต่ถ้าพวกเจ้าเป็นคนเลวข้าก็ไม่จำเป็นต้องออมมือเออข้าไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้ที่ดูอ่อนแอจะต่อสู้เก่งขนาดนี้ พี่ใหญ่ถูกอัดสน่วม พี่ใหญ่ช่วยพวกเราด้วย ข้าไม่ใช่พี่ใหญ่ของพวกเจ้า ตอนนี้ไอ้อ้วนมันหนีไปแล้ว ลูกพี่ใหญ่ เจ้าเป็นลูกพี่ใหญ่ของพวกมันสินะ เจ้าสมควรได้รับการสั่งสอนเสียบ้าง ก่อนแม่นางเข้าใจผิดแล้ว ไอ้คนเลวรับนี่ไปซะ เฮียเจ้าหมอนี่เป็นใครแล้วลูกพี่ใหญ่ของพวกเราไปไหน มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะเป็นใคร เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรา พวกเราต้องใช้โอกาสนี้หนีกันเถอะ นี่พวกเจ้า สวยชะมัดงั้นข้าขอดูความแข็งแกร่งของแม่สาวน้อยคนนี้หน่อยละกัน เจ้าสองคน พอแค่นี้แหละ ร่าง ร่างกายของข้ามันขยับไม่ได้งั้นหรือ ท่านอาจารย์ ทางสำนักมีกฎห้ามมิให้สู้กันโดยการเป็นส่วนตัวเด็ดขาด พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือไง ขอโทษข้าท่านอาจารย์ข้าผิดไปแล้ว แต่เขาเป็นคนเลว ท่านจะให้ข้าปล่อยคนเลว แบบเขาไปงั้นหรือ ข้าจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง เจ้ากลับไปฝึกตัวเองเถอะ ข้า สิ่งที่นางพูดมาเจ้ามีอะไรจะแก้ตัวหรือไม่ เจ้าต้องมีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ นี่เจ้าดูเหมือนว่าพลังในร่างกายเจ้าจะแปลกเป็นพิเศษ ไม่จริงใช่ไหม แค่นางมองแป๊บเดียวก็สัมผัสได้แล้วหรือ ไม่ต้องกลัวข้าไม่อยากรู้ความลับของคนอื่นหรอกนะ แม้แต่ของเจ้า เจ้าคงเป็นเด็กจากตระกูลเจียงหยางสินะ ป้าคนนี้รู้จักข้าได้ยังไงกัน แต่ก่อนหน้านี้เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเจ้ามีคุณสมบัติหรือเปล่า ไม่งั้น ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้าเอง นี่มันคนบ้าชัดๆ ป้ากับข้าไม่เคยมีเรื่องข้องใจมาก่อนเลยนะ เจ้าเด็กจากตระกูลเจียงหยางจำสิ่งที่ข้าพูดไว้ นี่มัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เจอกันถือว่าเป็นคำทักทายก็แล้วกัน ทายงั้นหรือ นี่มันคือคาถาเคลื่อนย้ายงั้นหรือ น้องสี มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร พี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับท่านทำไมถึงได้บาดเจ็บขนาดนี้ ข้าไปที่ภูเขาเพื่อฆ่าสัตว์อสูรและนำแกนอสูรระดับหนึ่งมาให้เจ้าแต่บังเอิญไปเจอสัตว์อสูรระดับสามเข้าจึงถูกมันโจมตีบาดเจ็บมา ทีแรกคิดว่าข้าจะตายไปแล้วเสียอีกแต่ไม่คิดว่าเจ้าจะมาอยู่ที่นี่ ข้าคิดว่าข้าจะเอาแกนอสูรนี้ไปให้ถึงที่พักของเจ้า แต่ข้าคิดว่าไปไม่ไหวหรอกนะ เจ้ากำลังจะเข้าร่วมการแข่งขันศิษย์ใหม่ดังนั้นแกนอสูรนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้เจ้าได้ ท่านพี่ ที่ท่านหายไปทั้งวันเพื่อไปเอาแกนอสูรนี้มาให้ข้าทำไมท่านพี่ต้องทำเพื่อข้าขนาดนี้ด้วย เจ้าคือน้องชายของข้าถึงพี่ชายของเจ้าจะไม่เก่งกาจแต่นี่คือทั้งหมดที่ข้าสามารถทำเพื่อเจ้าได้การแข่งขันศิษย์ใหม่ครั้งนี้เจ้าต้องทำให้มันเต็มที่นะ การแข่งขันศิษย์ใหม่ครั้งนี้สำคัญมากถึงขนาดพี่ใหญ่ยอมเสี่ยงชีวิตโดยไม่คำนึงถึงอันตรายไปหาแกนอสูรมาให้ข้า ท่านพี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ พี่ชายคนนี้สามารถช่วยเหลือเจ้าได้เพียงเท่านี้ถ้าเจ้าจากไปอย่าลืมเอาเถ้ากระดูกของข้ากลับไปตระกูลด้วย ท่านพี่ท่านไม่เป็นไรหรอกข้าตรวจดูบาดแผลของท่านแล้วแค่บาดเจ็บผิวหนังด้านนอกแม้ว่าจะร้ายแรงแต่มันไม่ถึงชีวิตหรอกนะ เอ๊ะข้าไม่ตายหรอกเหรอ ข้านึกว่าจะตายแล้วเสียอีกฮ่าฮ่าฮ่าอัก จริงๆเลยท่านพี่หากข้าไม่อยู่ที่นี่ในตอนนี้มีหวังท่านเสียเลือดมากเกินไปจนอาจตายได้ ตอนนี้เลือดหยุดไหลชั่วคราวแล้วแต่ยังไงท่านควรรีบกลับไปสำนักเพื่อให้ได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด น้องสีเจ้าเก่งมากสมแล้วที่เป็นอัจฉริยะที่ลุงเต๋อซูชื่นชม คงทันสินะ เจ้าเด็กน้อยจากตระกูลหยางหนทางข้างหน้าของเจ้ายังอีกยาวไกล การแข่งขันของศิษย์ใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ปีนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้คุมกฎเด็กใหม่ รีบไปกันเร็วเถอะไม่งั้นไม่มีที่นั่งดีๆเหลืออยู่ คือสถานที่ประลองของสำนักมันต้องเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่แน่เลย เจียงหยางเซียงเทียนสู้ๆเขานะ น้องสีสู้ๆเขาข้าเอาเงินค่าขนมและเงินเก็บทั้งหมดเดิมพันข้างเจ้าหมดแล้ว พี่ใหญ่ไม่ต้องทำขนาดนี้ข้าจะทำให้เต็มที่ ลูกศิษย์ทุกคน ข้าซื่อไปเอินเป็นรองอาจารย์ใหญ่สำนักคากัด วันนี้ข้ามาเป็นประธานการแข่งขันศิษย์ใหม่ครั้งนี้ รางวัลของการแข่งครั้งนี้ก็เหมือนกับครั้งที่แล้ว อันดับที่หนึ่งจะได้รับรางวัลเป็นแกนอสูรระดับสาม อันดับที่สองจะได้รับรางวัลเป็นแกนอสูรระดับสอง อันดับที่สามจะได้รับรางวัลเป็นแกนอสูรระดับหนึ่งศิษย์ใหม่เข้าสู่ห้าสิบอันดับแรกจะได้รับเหรียญผนึกม่วง ห้าสิบอันดับแรกจะได้รับรางวัลเป็นเหรียญผนึกม่วงห้าสิบเหรียญ เหรียญผนึกม่วงเพียงเหรียญเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้คนธรรมดาใช้ชีวิตได้สบายนานถึงสิบปีเลย พวกผีที่น่าสงสารแค่เหรียญผนึกม่วงจะต้องตื่นอะไรขนาดนั้นช่างน่าสงสารจริงๆ ทุกวันข้าได้เหรียญผนึกม่วงสามเหรียญเป็นค่าขนมเลย การประลองจะจับสลากสุ่มรายชื่อคู่ประลอง กติกานั้นง่ายมากห้ามใช้อาวุธห้ามฆ่าอีกฝ่ายข้าหวังว่าทุกคนจะปฏิบัติตามด้วย ดังนั้นข้าจะประกาศว่าการแข่งขันเริ่มต้นได้ณบัดนี้ ฮ่านี่มันเวอร์เกินไปแล้ว ไอ้เด็กบ้าเจ้าอย่าเพิ่งถูกจำกัดเร็วมากนักข้ายังรอจัดการเจ้าอยู่อย่าไปคาดหวังกับเขาเถอะเขาไม่มีโอกาสได้เจอพวกเราในการแข่งขันหรอกนะ เจ้ายังน่ารังเกียจเหมือนเดิมสินะ บัดซบอย่าให้ข้าเจอในการประลองไม่งั้นข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆแน่ จากการประลองรอบแรกน้องซีเจ้าสุดยอดไปเลย เอาชนะทุกคนได้สบาย อย่าคิดจะหนีตายเสียเถอะ รอบรองชนะเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ฮ่าฮ่าข้าแพ้แล้วข้าโดนเจ้าโยนออกจากสนาม รายชื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เจียงหยางเซียงเทียนกัดเซียวลี่การประลองเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเจ้านี่มันโชคดีจริงๆที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้ กัดเซียวลี่น้องสาวฆ่ามันเลย เจียงหยางเซียงเทียนน้องสีจัดการนางเลย มันก็กว้างนะแต่ดันมาเจอนางเสียได้ แต่โชคดีของเจ้าคงสิ้นสุดในรอบนี้แล้ว เจ้าเอาแต่หลบเหมือนคนขี้ขลาดอยู่ได้ ไม่จริงเจ้าหมอนี่สามารถหลบการโจมตีทั้งหมดของข้าได้งั้นหรือ งั้นข้าจะไม่หลบก็ได้ ข้าไม่อยากทำร้ายผู้หญิงดังนั้นเจ้ายอมแพ้ไปเสียเถอะ เขาแข็งแกร่งกว่าข้างั้นหรือเป็นไปได้อย่างไรกัน ไม่จริงข้าต้องมาแพ้เขาไม่ได้ ไม่อย่างนั้นข้าจะเอาหน้าไปไว้ไหน ข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ ช่างเป็นคนดื้อดึงเสียจริง ข้าละ นี่มันอะไรกัน โชคดีที่ข้าฝึกฝนบัญญัตินภาม่วงสำเร็จไปเล็กน้อยแล้วมิฉะนั้นตะกี้คงจะเป็นอันตรายมากแน่ ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมกาซิลลี่ถึงล้มหมดสติไปแบบนั้นได้ล่ะ ข้าอยู่ไกลมองไม่เห็นไม่ใช่ กาเซียวลี่นางสะดุดขาตัวเองล้มไปเองใช่หรือเปล่า โชคดีนี่มันเป็นแค่เข็มพิษธรรมดาและไม่อาจฆ่าคนให้ตายได้ กาดซิงลี่ทำผิดกฎการประลองดังนั้นให้ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันทันที เจียงหยางเซียงเทียนเป็นผู้ชนะ เจียงหยางเซียงเทียนนี่เจ้ายังสบายดีอยู่สินะ นี่เขากำลังชมข้าใช่ไหมข้ารู้สึกว่ารองอาจารย์ใหญ่จะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย น้องรอง นี่คือยาต้องห้ามมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้าเป็นอย่างมาก พี่ใหญ่ท่านไม่เชื่อในความแข็งแกร่งของข้างั้นหรือ ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าทำผิดพลาดได้ในครั้งนี้ น้องสามทำพลาดแล้วมันทำให้ตระกูลกาดของพวกเราต้องอับอายนี่เป็นวิธีสุดท้ายที่จะรักษาหน้าตระกูลของพวกเราไว้ได้ พี่ใหญ่ข้าเข้าใจแล้ว ฝ่ายตรงข้ามพ่ายแพ้เจียงหยางเซียงจึงเป็นผู้ชนะ เซียงเทียนเจ้านี่แข็งแกร่งจนน่ากลัวจริงๆต้าเจ้าเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ฮ่าฮ่าน้องชายเอาไว้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ นั่นมันกาดเหลียงเขามีบางอย่างผิดปกติ ข้านั้นมีพละกำลังมากดังนั้นเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าถ้าเจ้าจะสู้จงเตรียมใจเอาไว้ให้ดี หยุดพูดได้แล้วเจ้านั่นแหละที่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า เริ่มการประลองได้ เขามีพละกำลังมากกว่าข้างั้นหรือ ตายซะ พอได้แล้ว เทียต้าเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม รองอาจารย์ใหญ่ เซียงเทียนข้าขอโทษข้าเป็นฝ่ายแพ้ ไม่ต้องห่วงข้าจะแก้แค้นให้เจ้าเอง อืม เฮียนี่เจ้าเตรียมตัวตายหรือยัง เจียงหยางเซียงเทียนข้าจะฆ่าเจ้า รองอาจารย์ใหญ่ท่านจะเริ่มรอบชิงชนะเลิศตอนนี้ได้เลยหรือไม่ ท่านรองอาจารย์ใหญ่การเหลียงเขาโกงโดยใช้ยาต้องห้ามท่านต้องตัดสินเขานะ ถ้าพวกเขาพร้อมต่อสู้แล้วตัดสิทธิ์เขาเลย ดังนั้นรอบชิงชนะเลิศเริ่มประลองได้ ท่านต้องตัดสิทธิ์เขา ท่านรองอาจารย์ใหญ่ท่านคิดจะปกป้องคนของตระกูลการ์ดงั้นเหรอ การประลองนี้ไม่มีความยุติธรรมข้าต้องการพบอาจารย์ใหญ่ ขี้โกง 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 ไม่ยุติธรรม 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 ขี้โกง ขี้โกง หูหนวกสมัดเจ้าจงไปทบทวนความผิดตัวเองซะ การเลี้ยงนั้นใช้ยาต้องห้ามจริงๆ แล้วทีนี้เจียงหยางเซียงเทียนจะเอาชนะแบบไหน เพื่อที่จะเอาชนะเจ้าข้าได้ละทิ้งศักดิ์ศรีและต้องกลายเป็นคนแบบนี้ เจียงหยางเซียงเทียนข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าจำขึ้นสมองไว้ ถ้ากล้ามาต่อต้านตระกูลการ์ดของพวกเรามันจะเป็นเช่นไรตอนนี้ความแข็งแกร่งของข้าเทียบเท่าผู้มีพลังเซียนขั้นที่สิบ เจ้าคิดว่าจะสู้กับข้าได้งั้นหรือ อีกไม่นานเดี๋ยวเจ้าก็รู้ รอให้ข้าอัดเจ้าให้น่วมจนไปนอนกับพื้นเสียก่อน ดูสิว่าเจ้าจะปากดีต่อไปได้หรือไม่อยากสู้ก็ลุกขึ้นมาสิ เดี๋ยวข้าจะเล่นเป็นเพื่อนให้เจ้าเอง